Welcome to Pang FifthSeason Channel ค่ะ ขอแอบให้ดูโซนนี้ แอบมีแบบลายเสือ คือสำคัญมาก ใช้งานจริง ดีจริง ใช้งานง่าย น้องฉลาดมากๆนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ห้องแต่งตัวของแป้งเองนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็อยากให้เปิดห้องแต่งตัว แล้วก็วันนี้ก็ได้ฤกษ์ละ อี พี นี้ก็เลยพามาชมห้องแต่งตัวของแป้งเองค่ะ เริ่มจากสีเลยนะคะ ก็คือสีน้ำเงิน คือจริงๆแล้วเนี่ยมี inspiration เยอะมากสำหรับห้องแต่งตัว เพราะว่าเป็นห้องแรกๆที่แบบแป้งคิดเลยว่าเฮ้ยเราอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อยากได้แทบจะเป็นห้องแรกของบ้านที่แป้งคิดว่าแบบมี request อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องสีเนี่ยก็เป็นเรื่องอันนึงที่แบบอยากจะให้มันแบบแซ่บๆ แล้วก็ไม่น่าเบื่อ แป้งก็เลยเลือกคู่สีมาจริงๆใจจริงอะแป้งเลือกคู่สีมาหลายอันแบบอาจจะมีเขียวเทาหรืออะไรอย่างงี้ไหมแต่ด้วยความที่ว่าหลายๆคนอาจจะเห็นว่าแป้งใช้สีเขียวกับสีเทาเนี่ยไปเยอะมากกับห้องอื่นๆนะคะ ห้องนี้แป้งก็เลยเลือกคู่สีที่แบบไม่เหมือนไม่เหมือนใครในบ้านแน่นอนเพราะไม่มีใครกล้าเลือกนั่นเองค่ะ แป้งก็เลือกสีน้ำเงิน แล้วก็อยากจะจับคู่สีที่แบบว่าคู่สีที่มันแบบ contrast กันก็เลยมาได้ลงเอยที่น้ำเงินกับชมพูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะคะว่ามันมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอมาพูดถึง inspiration ในการทำ walk-in closet ก่อน เพราะว่า walk-in closet แป้งเชื่อว่ามันก็เป็นเหมือน dreams closet ของทุกๆคนนะคะ ที่แบบว่าพอทำบ้านเราก็อยากจะมี closet ที่สะดวกสบายแล้วก็สวยด้วยนะคะ inspiration ของแป้งต่างๆที่เซฟรูปมาเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบร้านเสื้อผ้า ร้านคาเฟ่ต่างๆนะคะ ก็เลยออกมาได้เป็นประมาณนี้นะคะ มีความโค้งอันนี้ขอขอบอกแป้งชอบความโค้งมากเป็นอันที่ request กับดีไซเนอร์เลยว่าแป้งขอซุ้มแบบโค้งๆได้ได้ไหมแล้วก็อยากได้แบบบานตู้ปิดที่แบบทำให้มันไม่รกไม่อยากแบบไม่อยากโชว์ของไม่ได้อยากเปิด แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราปิดหมดเลยทั้งทุกด้านก็แบบมันก็น่าเบื่อเกินไปอะก็เลยเลือกว่าแบบกระจกก็ต้องมีกระจกนี่คือสำคัญมาก คือเป็นผู้หญิงนะคะบ้ากระจกอยู่แล้วอ่ะแป้งก็บ้ากระจกงั้นก็มีโซนที่เป็นกระจกโซนที่เป็นบานตู้ปิด แล้วก็ขออีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นบานตู้เปิดแต่ว่าปิดด้วยผ้าม่านนะคะช่วยทำให้แบบมันมีลูกเล่นในห้องเรามากขึ้นอาดานซึ่งแอบจัดแล้วมันก็เลยแบบโชว์ได้ อันนี้ก็เป็นอ่าโซนที่แป้งหยิบจับใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นคนบ้าสีขาว คือเป็นคนชอบเสื้อเชิ้ตสีขาว เสื้อยืดสีขาวใส่บ่อยที่สุด ถ้าจะเห็นแป้งในโซเชียลต่างๆ ก็คือใส่สีขาวเยอะที่สุดนะคะ ก็จะให้ space กับน้องนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ มันสวยงามก็คือเรื่องไม้แขวนเสื้อ อันนี้คือก่อนทำบ้านเสร็จเนี่ยแป้งสั่งไม้แขวนเสื้อจากหลากหลายซัพพลายเออร์นะ มาดูอ่ะอันนี้สั่งลองสั่งมาเนี่ยตั้งสั่งมาทั้งหมดประมาณสี่แบบ แล้วก็มาเลือกว่าอะไรที่มันแบบบางเบา แล้วก็น่าจะสะดวกในการใช้งาน แล้วก็สวยงามได้ด้วยในตู้เสื้อผ้าเรานะคะ แป้งก็มาลงเอยที่นี้เพราะมันเบาแล้วราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ซื้อใน Lazada ซื้อมาเยอะมาก เพื่อให้ทุกตู้ เรียบร้อยเหมือนกันหมดนะคะ เพราะว่าถ้ามันเราอุตส่าห์ทำตู้มาสวยงามนะ แต่ว่าแบบสีฟ้าสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวเราไม่เล่นบอลลูนสีในห้องแต่งตัวนะคะ ขอแอบให้ดูโซนนี้ จริงๆแล้วมันก็เก็บของได้อีกเยอะนะคะ ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนวางไว้แบบยังสามารถใส่ของได้เพิ่มอีกนะคะ อยากให้ดูจริงๆแป้งแอบติดวอลเปเปอร์อยู่ด้านหลังตู้ แต่ว่าเสื้อผ้าแป้งบังหมดแล้ว นี่ มีแอบมีแบบลายเสือ ลายเสือดาว แล้วก็เป็นแบบใบไม้ใบไม้ แอบมีความสีทองทองหน่อยนะคะ แล้วก็ห้องนี้แป้งก็เลยเลือกโทนสีน้ำเงิน ชมพูตัดกัน แล้วก็พวกมือจับนะคะแป้งก็เลือกสีทอง เดี๋ยวจะพามาดูว่าแป้งจัด organize อะไรต่างๆยังไงบ้างอะมาดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็น island นะคะ ซึ่งตั้งใจว่าจะเป็นพวก accessory เนี่ยแหละ ก็ตุ้มหูสร้อยอะไรที่หยิบจับใช้บ่อยๆ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ นี่จะบอกว่านี่แป้งเพิ่งได้มาใหม่เลย คือจริงๆแล้วเนี่ยตามช่องๆเนี่ยก็คือทางผู้รับเหมาทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าแป้งตอนที่คิดอะเรื่องลืมคิดถึงเรื่องพวกช่องเล็กๆอะหรือว่าจำแนกว่าเป็นอันนี้เป็นแว่นเป็นสร้อยเป็นข้อมือเป็นตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยนี้แป้งก็เลยสั่งทำมาใหม่เพราะว่าเพื่อนแนะนำร้านนี้มานะคะ ชื่อ Little Minds นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนี่ยเขาก็จะสามารถตามไซส์ของเกะเราแล้วก็เลือกสีกำมะหยี่ได้นะคะแล้วเขางานเขาก็เรียบร้อยมากเลยนี่แป้งก็เอามาจำแนกต่างๆนะคะสะดวกมากขึ้นจัดเป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ สำหรับตัวแป้งเองนะคะ แป้งอ่ะเป็นคนที่ชอบ mix and match ชุด เป็นแบบเสื้อกางเกงยีน เสื้อกางเกงเนี่ยมากหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งก็เลยขอราวเสื้อเยอะๆ ส่วนพวก evening dress ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีตู้หนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เป็นสำหรับชุดยาวอ่าตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราใส่ทุกวันนะคะ จะบอกว่าเราไม่สามารถแขวนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราบนไม้แขวนเสื้อได้ ไม่งั้นเราอาจจะต้องมีตู้ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งก็จะต้องคิดก่อนว่าอะไรที่เราสามารถพับได้ พามาดูดีกว่า อันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ พวก top เล็กๆเนี่ยเราก็ต้องพับไม่สามารถแขวนได้ แล้วอันนี้ก็คือพับโดยแม่บ้านนะคะ ซึ่งมีระเบียบเรียบร้อยกับแป้งนะคะ ก็จะทำให้แบบแป้งเห็นง่ายขึ้น จริงๆ ก็ไม่ได้เป็นระเบียบซะขนาดนั้น แต่ก็ยังพอสะดวกในการจัดเก็บหรือมองเห็นนะคะ เพราะว่าเกะแป้งก็ไม่ได้ลึกมาก ส่วนตรงนี้เนี่ยแป้งก็ขอเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L อย่างตรงไซส์ L เนี่ยแป้งก็เป็นพวกชุดนอน แล้วก็อันข้างบนนี้ก็จะเป็นอะไรพวกเป็นชุดชั้นในอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือใช้บ่อยสุดก็อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็กางเกงมันก็เอาไว้ตรงนี้ค่ะ กางเกงมันก็จะเป็นแขวนครึ่งนึง ก็จะแขวนอย่างนี้นะคะ มันก็สะดวกและเห็นง่ายดี แต่พวกกางเกงยีนซึ่งแป้งก็มีเยอะพอสมควร แล้วก็คัดออกไปพอสมควรแล้วนะคะ เลือกไว้เก็บไว้แต่อะไรที่เราได้ใช้จริงๆ แป้งก็เก็บไว้ในตู้ เพราะว่ามันพับได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตู้กางเกงยีนนะคะ แล้วกางเกงขาสั้นอะไรก็อยู่ตรงนี้พับเอาไว้ เห็นง่ายดี เป็นระเบียบดีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะ ซึ่งแอบรกอ่ะ ก็คือเอาแบบหยิบจับง่ายอะไรที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมาอยู่ตรงหน้าตรงเอื้อมมือถึงนะคะ อีกอันที่แป้งเน้นย้ำมาตลอดทุก อี พี คือแป้งอะชอบเลือกพวกมือจับมากใช่ไหมคะ นอกจากขนาดหรือว่ารูปแบบลักษณะสไตล์ของมือจับแล้วเนี่ยวิธีการติดก็สำคัญ อันนี้แป้งก็อยากจะติดที่มันไม่ไม่ปกติอะคือถ้าปกติแล้วคืออย่างเงี้ยนึกออกปะ รู้สึกว่าเฮ้ยแป้งอยากได้พื้นที่สีน้ำเงินแบบดูเด่นๆโล่งๆข้างบนแป้งก็เลยแบบว่าขอติดตรงนี้ได้ไหมคะแล้ว interior ก็แบบเฮ้ยดีมากมันดูแบบมันดูมีอะไรดีนะคะก็เลยเป็นการติดมือจับแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไล่มาเลยตั้งแต่ลูกบิดประตูมือจับจนไปถึงประตูไปห้องน้ำนะคะก็จะเป็นโซนสีทองปรื๊ดไปตัดกับสีน้ำเงินอันนี้ก็เป็นตู้ที่รกที่สุดของแป้งนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ปิดตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยัดยัดอะไรเข้าไปได้อันนี้ก็เป็นพวกเอ่อ dress หรือว่า evening dress ต่างๆนะคะชุดยาวๆทั้งหลายเนี่ยก็จะมี space ไว้สำหรับตรงนี้โดยเฉพาะก็คำนวณแล้วว่าเออประมาณนี้แล้วก็ลึกเข้าไปตรงนั้นได้อยู่จริงๆตู้แป้งอ่ะแอบลึกแป้งก็เลยทำชั้นไว้ข้างหลังเป็นความคิดของป๊าป๊านะคะป๊าบอกว่าเออเนี่ยมัน space มันลึกลึกเกินกว่าตู้ปกติงั้นเราทำชั้นลับไว้ข้างหลังเลยไหมเวลามีพวกกล่องหรือว่าหมวกอะไรที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยเราก็เก็บไว้ข้างหลังได้นะคะประมาณนี้ไปดูกันที่มุมที่ก็อยู่นานที่สุดของห้องเหมือนกันเพราะว่าแต่งหน้าเอยทาครีมเอยอะไรเงี้ยก็คือเป็นมุมนี้นะคะนี่ก็วันนี้ขอกระจกสูงเลยเพื่อแต่งตัวแต่งหน้าอะไรต่างๆนะคะกระจกเนี่ยเป็นกระจกเขาเรียกกระจก beauty นะแล้วก็ขอเป็นไฟขาวเพื่อจะแต่งหน้าแล้วแบบรองพื้นสีไม่เพี้ยนนะคะอ่ะเปิดปิดได้ประมาณนี้ตรงนี้แป้งก็ request ให้เขาทำในแบบตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าคือมันมีอยู่ของมันเลยอ่ะจะสวยกว่าที่จะซื้ออะไรมาติดไว้นะคะก็ก็เป็นพวกครีมบำรุงน้ำหอมเนี่ยก็ดูเป็นระเบียบแล้วก็มี space สำหรับการเก็บของมากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่ารกที่ตรงนี้ไปหมดก็ไม่ดีนะโอ้ยอีกอันนึงที่ภูมิใจนำเสนอมากก็คือหินอ่อนนี่ปกติใช่ป่ะเวลาเลือกหินน่ะก็คือจะเห็นส่วนมากก็จะเป็นสีขาวสีดำสีขาวสีครีมอะไรเงี้ยที่ใช้กันบ่อยๆส่วนใหญ่นะคะแล้วห้องมันก็แบบเป็นสีน้ำเงินสีชมพูแล้วไม่อยากจะเพิ่มเฉดสีแล้วตอนที่ไปดูหินอ่อนอะ เอาไงดีวะอะไรเงี้ยว่าจนไปเจออันเนี้ยเฮ้ยใช่มากดูดิมีสีน้ำเงินมีสีเฉดชมพูเฉดน้ำเงินอยู่ในนี้นะคะมันก็เลยกลืนไปกับห้องของแป้งที่เป็นสีน้ำเงินสีชมพูตรงนี้มันก็จะมี space เพียงพอที่จะใส่เกะนะคะก็เป็นชั้นบางๆเนี่ยเนาะเพื่อใส่เนี่ยลิปสติกหรือว่าพวกตลับต่างๆเนี่ยนะคะเรียงกันไว้เป็นจัด organize ดีๆก็ใส่ของได้เยอะอยู่ ตั้งเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้เสื้อผ้าเปลืองมากในแต่ละวันนะคะไม่ว่าจะเป็นตื่นมาก็คือรดน้ำต้นไม้หรือว่าไปทำกับข้าวก็ชุดหนึ่งออกไปทำงานก็ชุดหนึ่งออกกำลังกายก็อีกชุดหนึ่งแล้วบางทีตอนเย็นก็คือมีไปงานเลี้ยงไปอีเวนต์ต่างๆก็อีกชุดหนึ่งหรือบางครั้งไปหลายๆงานก็แอบเปลี่ยนชุดอีกเพราะฉะนั้นวันหนึ่งตั้งใช้เสื้อผ้าโคตรเปลืองแต่ว่าก็เนาะทำธุรกิจกับเสื้อผ้านะคะร้าน FifthSeason อยู่ทองหล่อสิบสามแอบขายของเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้เสื้อผ้าเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่แป้งให้ความสำคัญสุดๆเลยเดี๋ยวไปดูกันแป้งมีโซนที่แบบสำหรับการดูแลรักษาเสื้อผ้าของแป้งอย่างดีนะคะตามแป้งมาค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นโซนเรียกว่าโซนนอกบ้าน คือป๊าป๊าแป้งเนี่ยคิดไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าเราควรจะแบ่งสัดส่วนที่เป็นโซน service ให้แม่บ้านอยู่ได้ เวลาเราไม่อยู่บ้าน ซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านเราก็ไปทำงานข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถทำงานของเขาได้ทำกับข้าวได้ ซักผ้าได้รีดผ้าได้ มีห้องแม่บ้านห้องส่วนตัวของเขาเองด้วย ห้องน้ำข้างนอกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะครบเราเขาก็ไม่ต้องเข้าไปในบ้านของเรานะคะ ตรงนี้ก็เลยมาเป็นแบบนี้นะคะ ในโซน Service Room ค่ะ ก็จะมีไล่ๆมานะคะ ตรงนี้ก็ห้องเก็บของห้องรีดผ้าห้องทำอาหารห้องครัวไทยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ห้องซักผ้า ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่ใช้บ่อยเพราะว่าใช้เสื้อผ้าเปลือง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเลือกสิ่งต่างๆ ห้องนี้ก็คือเลือกเอง เพราะว่าแบบอยากให้มันสวยด้วย และนี่ก็คือนางเอกของเรา อย่างแรกของการเลือกเลยนะคะ สายแฟร์อย่างเราก็ต้องเลือกที่ดีไซน์ก่อนเลยค่ะ ก็คือตอนที่ไปเดินดูเนี่ยก็ส่วนมากตามท้องตลาดก็จะเป็นน้องสีขาวเรียบๆ แต่ว่าเมื่อเจออันนี้ เฮ้ย น้องเป็นสีดำดูเท่แล้วก็ดูดีไซน์โดดเด้งมากนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเอาตัวเครื่องอบ turn ขึ้นไปกับเครื่องซักได้สำหรับบ้านไหนที่ space น้อยๆ หรือว่าที่คอนโดนะคะ สามารถ turn ขึ้นไปได้แล้วก็ไม่ต้องปีนนะจ๊ะไซส์เล็กๆอย่างเราไม่ต้องปีนขึ้นไปแบบกดปุ่มอะไรนู่นนี่คือเขาสามารถเอา เอ ไอ All in One Control เนี่ยคือลิงก์เชื่อมต่อ สอง เครื่องเนี่ยเข้าด้วยกันแล้วก็กดที่ข้างล่างได้เลย เพราะฉะนั้นก็สะดวกสบายมากๆ แต่ว่าสำหรับใครที่มี space ก็สามารถวางเรียงแบบนี้ได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการซักนะคะ แป้งก็เปรียบเทียบเทคโนโลยีของหลาย ๆ เจ้านะคะ แป้งว่าอันเนี้ยใช้งานง่ายแล้วก็น้องฉลาดมาก ๆ นะคะ น้องก็เป็น เอ ไอ Wash นะคะ ซึ่งมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ ตัว ซึ่งสามารถคำนวณน้ำหนักผ้า ปริมาณน้ำที่ใช้ ปริมาณน้ำยาที่เหมาะสม ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่ามันไม่สะอาด เขาก็จะเพิ่มเวลาให้เราเองนะคะ ซึ่งมันแบบเป็นฟีเจอร์ที่ง่าย แล้วก็สะดวกกับชีวิตเรามาก ๆ เลยค่ะ สะอาดมั่นใจแน่ ๆ แล้วช่วงที่แป้งไปเลือกนะคะ ก็เป็นช่วงแบบช่วงโควิดอะเนาะเซลล์ พี ซี คือขายเก่งมาก เขาก็พูด keyword มาเลยว่าทั้งเครื่องซักเครื่องอบเนี่ยมีเอ่อ Hygiene Steam Hygiene Care นะคะ ซึ่งปล่อยไอน้ำฆ่าเชื้อเนี่ยมาได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นแบบพวกฆ่าเชื้อต่างๆที่เรามองไม่เห็นนะคะ เป็นจุดขายที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนตกเลยค่ะ จัดค่ะ อันที่แป้งอินมากๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเทคโนโลยี Eco Bubble นะคะ ที่เป็นเอกสิทธิ์เจ้าเดียวของ Samsung เลยนะคะ เขาจะช่วยปั่นตัวน้ำยาซักผ้านะคะ ให้ละเอียดเลย เพื่อขจัดคราบฝังลึกของเราแล้วก็อ่อนโยนต่อเนื้อผ้าของเรานะคะ อันนี้เป็นอันที่อินมากๆ แล้วแป้งว่าดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องเครื่องอบนะคะสำหรับคนรุ่นเรานะคะ ไม่ต้องง้อแดดไม่ว่ะ จริงๆก็ยังง้อแดดอยู่ ถ้าเกิดว่าแดดออกนะคะ ไม่ซักผ้าแดดออกคือไปถ่ายรูปค่ะ พอแดดหมดกลับมาซักผ้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องง้อแดดในเรื่องการซักผ้านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอบกลัว เพราะว่าแดดอ่ะมันก็แอบทำให้เสื้อผ้าเราบางทีมันก็คือเนื้อผ้าต่างๆอาจจะหดได้นะคะ หรือเสียทรงได้ ก็เลยใช้เครื่องอบเป็นประจำ เพราะว่า เครื่องอบสมัยนี้เนี่ยเขามีโปรแกรมให้แป้งเลือกเรื่องเนื้อผ้าเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าอัน ซึ่งแบบดีมากแม่ฉลาดกว่าแป้งแน่นอนนะคะ ก็ปล่อยให้น้องทำงานไป แล้วก็เขายังมีเรื่องการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจแล้วดีสุดๆ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยบางทีเราซักซักเสร็จนะคะ เอาใส่เข้าเครื่องซักผ้าเสร็จแป้งก็ดู SmartThings นะคะ ก็ SmartThings เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องดึง device ต่างๆของ Samsung เนี่ยมาดูได้ว่าตอนนี้อันนี้ทำอะไรอยู่เหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันแบบ work มากๆ นอกจากเครื่องซักเครื่องอบแล้วนะคะ แป้งก็มี item ลับที่ชีวิตนี้ฉันขาดเธอไม่ได้ อันนี้ก็เป็นส่วน service ของบ้านอีกส่วนหนึ่งนะคะ เป็นห้องที่ใช้งานจริง ดีจริง เก็บ item ลับแป้งได้จริง อันนี้นะคะเป็นเครื่อง Samsung AirDresser คือบอกว่าชีวิตอะขาดไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเรามีทั้งชุดไปงาน บางทีไปเมืองนอกมีชุดหนัง แจ็คเก็ตหนังขน fur ต่างๆ นานา ซึ่งแบบไม่ไหวที่จะไปร้านซักแห้งอะค่ะ แล้วพอตอนที่เขาอะโฆษณาว่ามีรุ่นนี้ออกมาแล้วอะโหโคตรดีใจโคตรกรี๊ดเลยว่าแบบฉันจะต้องมี แล้วก็ซื้อก่อนบ้านเสร็จด้วย อันนี้นะคะ แป้งก็ไว้สำหรับเวลาเนี้ยชุดเนี้ยชุดไปงานเพิ่งใส่มานะคะ ซึ่งบางชุดเนี่ยก็คือไม่ได้จำเป็นไม่ได้สกปรกขนาดจะต้องไปซักแบบจริงจัง แต่ว่าน้องตัวเนี้ยก็ซักได้จริงจังแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะ น้องเขามีตัว Jet Air Jet Stream นะคะ ที่ปล่อยลมแล้วก็ปล่อยไอน้ำช่วยกำจัดเชื้อไวรัสแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไรฝุ่นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไปเลยค่ะ Heat Pump Drying นะคะที่ช่วยทำให้ผ้าแห้งด้วยอุณหภูมิที่ต่ำๆนะคะ ลดการหดตัวของเสื้อผ้านะคะ มั่นใจได้ว่าเสื้อผ้าสวยๆของเรานะคะ ก็สามารถกลับมาสวยได้เหมือนเดิม แล้วก็มี Wrinkle Care นะคะ ที่ช่วยลดการยับของเสื้อผ้าได้นะคะ ดีใจมากที่ได้น้องมาอยู่ที่บ้าน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่แป้งพาไปดู item ลับต่างๆนะคะ ก็จะบอกว่านี่เลยเป็น เอฟ ซี Samsung มากๆนะคะ เริ่มจากมือถือเลยที่แป้งแบบใช้ Samsung มาหลายๆรุ่นมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยแป้งก็เลยสนใจ Product ต่างๆที่เป็น Samsung มากๆนะคะ เพราะว่าดีไซน์เขาแบบโดดเด่นจริงๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแล้วก็ Air Dresser ก็คือดีไซน์สวย แล้วเรื่องฟังก์ชันหรือ performance เนี่ยแป้งรู้สึกว่ามันครบครัน แล้วก็คนในบ้านเนี่ยใช้กันง่ายๆนะคะเหมือนว่าทุกคนแบบใครก็สามารถใช้ได้แบบใช้เป็น แล้วก็มีฟังก์ชันเหมาะกับทุกคนนะคะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง hygiene นะคะ ซึ่งแป้งและคนในบ้านเนี่ยก็ให้ความสำคัญตรงนี้มากๆ แล้วก็ตัว Samsung เองเนี่ยเขาก็ให้ฟังก์ชันนี้มาอย่างครบครันนะคะ ก็จัดเต็มไปเลยค่ะ โอเคสำหรับใครที่สนใจใน Product Samsung นะคะ ก็เข้าไปดูได้ใน Official Store ของ Samsung ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าหน้าร้านนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่า อี พี หน้าป้าจะพาไปดูอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้เขาด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย